เขาไปทำอะไรกันครับนี่ เขาไปทำอะไรกัน เอาไปไหนอ่ะ โว้ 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 แรงอ่ะ ยกล้อ ยกล้อหน่อย ยกล้อหน่อย เอา เอา ไปดูว่าเขามาทำอะไรกันนะครับ เต็มเลยครับนี่ มันต้องเอารถไถมาใช่ไหม เพราะว่าจมสองตัวแล้วครับตอนนี้ เราไปดูวัวหรือควายครับ รอลุ้นครับ เราไปดูวัวหรือควายครับ ที่ตอนนี้กำลังอยู่ในสระนะครับ ตอนนี้กำลังอยู่ในสระ เราไปดูวัวหรือควายนะครับ ครั้งที่แล้วเป็นวัวครับ วัวตก เจ้าของก็เลยตามหาไม่เจอครับ นี่มาดูอะไรกันครับ โอ้โห ควายตกสระอีกแล้วครับผม แฮก ควายหรือวัว ควายเหรอ โอ้ ไม่ เราต้องถามก่อน ควายใช่ไหมครับ ตกนานยังครับ นานแล้ว นานแล้วบ่ ตอนนี้น่าจะเอาแมคโครขึ้นนะ แมคโครมาเลยอ่ะ คนมาเอาขึ้นไม่ได้นะครับ หมดแรงครับตอนนี้ ควายหมดแรงแล้ว หมดแรง ไม่รู้ว่าตกประมาณกี่โมงครับผม มันจะไปลงกินหญ้านะ ลงกินหญ้าแหละ นี่หนักด้วยครับนี่ หมดแรงแล้ว ตอนนี้หมดแรง ตอนนี้รอกำลังเสริมมาครับ กำลังเสริมคือ น่าจะเอารถไถมาลากครับ ใช่ไหม ถ่ายแล้ว ถ่ายแล้ว นี่ท่านผู้ชมเยอะมากเลยครับนี่ โอ้ ตอนนี้น่าจะขึ้นได้หรือเปล่าครับ ได้แล้ว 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 น่าจะได้แล้วครับนี่ ควายเผือก ควายเผือกได้แล้วครับผม มีแรงแล้วครับ มีแรงแล้ว ขึ้นเรียบร้อยครับผม จับไว้ จับไว้ มันยังหลงทาง อย่าปล่อย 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 มันหลงทางอยู่ ขึ้นเรียบร้อยครับผม ไม่ต้องเอาอะไรครับ เอาคนดึงก็ขึ้นนะครับผม <laughs> ต้องใช้พลังคน โอ้ หมดแรง มันหมดแรง เดี๋ยวแป๊บนึง ปล่อย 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 สัตว์ สัตว์ ตอนนี้มันควายมันจะมาหลงทางอยู่ครับ เนี่ย จอชอบไหลนี่ที ของ โทรไปนะว่าน้องเจ้าเลย รถไถ รถไถเขาจะมาเลย เออ รถไถแล้ว รถไถมาช่วยแล้ว แต่ควายขึ้นก่อนนะครับ ตอนนี้ควายก็ขึ้นเรียบร้อยครับ นี่ท่านผู้ชมครับ เขามาให้กำลังกัน ฮะ มาให้กำลังใจ รองเท้าหาย หายเลยบอก
หายเลย อยู่ในลึกน่ะ อยู่ในโคลนน่ะ
เอารองเท้าใครเนี่ย
ของตาทัว
รถไถกำลังมา ขึ้นแล้ว ขึ้นเรียบร้อยครับ รถไถมาไม่ทันครับ เอาคน สี่คนก็ขึ้นแล้วนี่ครับ ผู้ช่วย ครั้งที่แล้ว
มาปุ๊บขึ้นได้เลยครับ
ครั้งที่แล้ววัวใช่ไหม
ใช่
อันนี้ควายเผือก นี่อันตรายมากครับ ล้อมรั้วไว้ครับ นี่เขตนี้อันตรายมากครับ ข้างล่างมันจะเป็นโคลนครับ มาดูแบบนี้ว่ามันไม่มี ถ้าลงไปนี่ จมทั้งคนทั้งอะไรนะครับ อันตรายมากเลยครับ นี่ถ้าวัวถ้าอะไรนี่มากินหญ้าตรงนี้เรียบร้อยอีกนี่ เฮ้ย เรียบร้อยเลย
ถ้าสองตัวเนี่ย
ตอนนี้ควายก็ขึ้นไปเรียบร้อยครับ ยังหาบ้านยังไม่